โอ้ ช่วงนี้บ้านเฮาก็ใกล้สิเอาบุญเอาศีลแล้ว อีกจักมื้อวะ อาทิตย์หน้านี่ออกแล้ว หาหมู่เสี่ยวไฝก่อนนะ แม่ใหญ่ไฟนี่ล่ะเนาะ
โอ้ย ไปไสก็บ่ได้ ข้างนอกหิมะ อุ๊ย หิมะตกปาดมื้อ โอ้ย ตั้งแต่มาอยู่ต่างประเทศอยากออกไปไสก็ลำบาก ลูกสาวบ่พาไปแล้วก็แล้ว
นานรับเถอะวะ
เอ้า แม่ใหญ่มักขอมันโทรมาหยัง ฮัลโหล
เอ้า ฮัลโหล ไฟบ่หมอ
ว่าแนวใดล่ะแม่ใหญ่ โอ้ย บ่ได้โทรมาจักเทื่อเนาะ
เป็นจั่งใดได้ข่าวว่าไปอยู่ต่างประเทศบ่ช่วงนี้
บ่ได้ออกไปไสจักเทื่ออีหมอ อยู่แต่ในเฮือนสบายดีอยู่
โอ้ ได้ลูกเขยต่างประเทศเนาะ คือสิมีเงินมีคำตั่วล่ะหมอ คือจั่งซี้ หมอ บ้านเฮาน่ะเพิ่นสิเอาบุญ
โอ้ อยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดบุญว่าติ
เออ แม่น แม่นวัดบ้านเฮานี่ล่ะหมอ เข้าพรรษาแล้ว โอ้ หมาน้อยอยู่เรือนนี่ล่ะ มันกัดกัน เออ หลายคักหมอเอ้ย โอ้ย โทรมานี่ก็บ่ได้ว่าหยังดอก เพิ่นสิเอาบุญ ก็แผ่เฮือนละ500 เฮือนละพัน
เฮ็ดบุญแผ่เฮือนละ500 เฮือนละพันว่าติ เออ เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ เออ โทรมาบอกซื่อๆ อ๋อติ
เออ แม่น ไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ด เพิ่นบ่ได้บังคับ
บ่ได้บังคับว่าติ โตเฮ็ดละบ่
เฮาก็แผ่แล้วล่ะหมอ เฮาก็ทำบุญนำเพิ่น 1,000 เฮาโทรมานี่ เฮาบ่ได้โทรมาขอเงินโตเด้หมอ
เออ เข้าใจ เข้าใจ
โตอยากเฮ็ดก็ได้ บ่เฮ็ดก็ได้หมอ
โอเค
แต่คนอื่นเขาก็เฮ็ดกันเบิดบ้านเบิดเมืองแหละหมอ เออ นั่นล่ะ เออ คันโตสิเฮ็ดก็โอนมาเด้อ
แต่โอนบัญชีเก่าแม่นบ่ โอ้ ได้ ได้ ได้
อ่ะ ส่ำนี้ล่ะซะหมอ อยู่ดีมีแฮง คึดฮอดคือเก่าเสี่ยว แต่เฮาบ่ได้โทรมาขอเด้ เออ แล้วแต่โตเลย โตอยากเฮ็ดก็เฮ็ด เออ เออ นั่นล่ะหมอ เออ เออ เลขบัญชีเก่า บ่ได้โทรมาขอเด้ โทรมาบอกบุญซื่อๆ เออ เออ เลขบัญชีเก่าหมอ เออ โอนไวๆ แหน่เด้อ มันสิบ่ทันเพิ่น ค่ะซะ เออ อยู่พู้นกินแกงหน่อไม้อยู่บ่หมอต่างประเทศน่ะ
แกงหน่อไม้ก็พอได้กินอยู่ ส่ำนี้ล่ะหมอ คิดฮอดคือเก่า เออ โอ้ย ยามมีบุญมีงานก็โทรหากูโลด นี่อันนี้ สิปีสิชาติมันก็บ่โทรจักเทื่อ แต่ก็คือว่าแหละเนาะ เฮ็ดบุญ
คือนานโอนแท้ล่ะ โอนไวๆ เด้เสี่ยวเอ้ย หมู่เขาเฮ็ดบุญป๋าเด้ บ่ได้บุญนำเขาเด้เนาะ